ต่อศักดิ์ก็ดี ไอ้ไอ้ไอ้โจ๊กก็ดีไปอยู่สำนักนายกไปขึ้นกับนายกนะ ไม่ได้ขึ้นกับกิจรัฐ เพราะฉะนั้นกิจรัฐเนี่ยจะมาตั้งกรรมการสอบสวน ในโจ๊กไม่ได้หรอก แต่วันดีคืนดีกิจรัฐก็ไม่รู้นึกยังไงไม่ดูกฎหมายชัด นะก็ไม่รู้ว่า จะด้วยเหตุอะไรก็ตั้งกรรมการสอบสวนโจ๊ก
คือกินเพลินๆได้
ขมิ้นชันน้ำผึ้งมะนาว
ครับกระชายขาวขิงผมนี่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มพลังงานลดความเหนื่อยล้าบำรุงกระดูกและฟัน อันนี้เหมาะสำหรับเวลาทำงานเหนื่อยๆออกคอนเสิร์ตเพลียๆนี่เหมาะสำหรับพี่นะครับ
ครับผมโอ้โหเหมาะทุกอันเลยฮะ
อ่าและดอยชาตัวที่ห้าเหมาะครับเหมาะผมมา สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ที่สนใจนะครับ สามารถ add ไลน์แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ช่องผมก็ส่วนมากเขา รักบิ๊กโจ๊กกัน ก็เลย <laughs> ด้วยความที่ข้อกฎหมายหรืออะไรของตำรวจเห็นท่านได้ออกความเห็นเยอะมากครับเกี่ยวกับท่านโจ๊กจริงๆแล้วเรื่องราวท่านโจ๊กเนี่ย จริงไหมฮะที่มันเป็นมันปล้นเก้าอี้กันครับในเอาถามตรงๆเลยครับ
มันมันเป็นไปได้นะ
ครับ
ถามว่าทำไมเป็นไปได้ก็พี่ก็โดนมาแล้ว
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
แต่พี่ก็ฟ้องศาลจนชนะ
ครับ
ใช่ไหมชนะแล้วของพี่เวลามันหมด
ครับ
กลับมาเป็นผบ.อีกไม่ได้ ใช่ไหมแต่โจ๊กนี่เวลามันยาว
ครับ
ใช่ไหมถ้าชนะศาลปกครองก็กลับมาได้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
ที่ตอนมีเรื่องใหม่ๆ ใช่ไหมพี่ก็ รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ดีเนี่ย ใช่ไหมก็ตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วเนี่ยนะก็ยืนยันได้ชัดเจนว่าไอ้การที่กิจรัฐเนี่ยตั้งกรรมการสอบสวนสุรเชษฐ์เนี่ยไม่มีอำนาจ นะ คนก็เอ๊ะทำไมไม่มีอำนาจนะ จริงๆแล้วโจ๊กมันอาวุโสกว่ากิจรัฐอีกนะ ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามีปัญหากับต่อศักดิ์
ครับ
นะ นายกก็เลยเอาไปช่วยสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ให้กิจรัฐรักษาการผบ.กิจรัฐรักษาการผบ.ก็เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจนะ แต่ว่า ต่อศักดิ์ก็ดี ไอ้ไอ้ไอ้โจ๊กก็ดีไปอยู่สำนักนายกไปขึ้นกับนายกนะ ไม่ได้ขึ้นกับกิจรัฐ เพราะฉะนั้นกิจรัฐเนี่ยจะมาตั้งกรรมการสอบสวน ในโจ๊กไม่ได้หรอก แต่วันดีคืนดีกิจรัฐก็ไม่รู้นึกยังไงไม่ดูกฎหมายชัด นะก็ไม่รู้ว่า จะด้วยเหตุอะไรก็ตั้งกรรมการสอบสวนโจ๊กแล้วก็มาพบ มาพบเศรษฐาขอตัวกลับไป นะเศรษฐาก็ไม่เคี่ยวเหมือนสมัครนี่ ก็สมัครนี่เป็นนักการเมืองเก่าแม่งโคตรเคี่ยวเลยกิน เศรษฐาก็ตรงไปตรงมานะให้เกียรติข้าราชการเมื่อเขามาขอตัว ก็ทำหนังสือส่งตัวในหนังสือยังส่งตัวบอกเลย ด้วยพลเอกกิตติรัตน์รักษาการผู้จัดการตำรวจแห่งชาติได้แต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะประจำสำนักนายกเนี่ยจึงขอส่งตัวกลับไป มันก็ชัดเจนว่า กิตติรัตน์ตั้งกรรมการสอบสวนตอนสุรเชษฐ์อยู่ที่สำนักนายก ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย ว่าคุณแต่งตั้งเขาเนี่ย มีอำนาจแต่งตั้งกรรมการสอบสวนหรือไม่ ใช่ไหมซึ่งในสายตาพี่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใต้สังกัดคุณ คุณตั้งเขาไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
แต่นี่ก็ตั้ง พอตั้งไปพอส่งสุรเชษฐ์กลับไปใช่ไหมแต่คุณตั้งกรรมการแล้วเนี่ยกรรมการมันก็สอบสวนใช่ไหม กรรมการเนี่ยก็มีอำนาจ ที่จะพิจารณาว่าคำสั่ง กิจรัฐเนี่ยชอบไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบเนี่ย สามารถคัดค้านได้ ไม่ต้องทำผู้บัญชาจะสั่งอะไรก็แล้วแต่ต้องชอบด้วยกฎหมาย ถ้าคุณเห็นว่าผู้บัญชาสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย ใช่ไหมคุณก็คัดค้านได้
ครับ
เพราะฉะนั้นกรรมการสอบสวนสุรเชษฐ์จะห้าคนเจ็ดคนก็แล้วแต่นะก็สามารถดูสิแล้วก็คัดค้านกิจรัฐ นะว่าคำสั่งท่านไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะ
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งออกคำสั่งใหม่ก็แล้วแต่แต่ไม่มีเมื่อเขาตั้งมาก็สอบสวนไปเลย
ครับ
ใช่ไหมเมื่อสอบสวนไปเลยแล้วเป็นไงนะเมื่อคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันก็ต้องไม่ชอบใช่ไหม เอาล่ะแต่นี่เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณก็ยังว่าชอบไปอีก ถูกไหมคุณก็สอบไปเรื่อยแล้วคุณก็ว่าเขาผิด นะ โอเค เขา เขา เขาร้องกตลไปกตลนะ มันก็เหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่สมัยพี่แหละ นะกตลก็ไม่ได้พิจารณาเองก็ส่งให้อนุพิจารณา อนุยืนยันอนุมันก็ข้าราชการตำรวจทั้งนั้นนะ เป็นลูกน้องกิจรัฐทั้งนั้นมันก็ต้องยืนยันว่าคำสั่งกิจรัฐถูก พอมาเข้ากตลไอ้ ไอ้ไอ้เศรษฐาก็บอกถูก นะยกคำร้องซึ่งตรงนี้เศรษฐาก็ผิดอีก เพราะว่าถ้าเป็นกฎหมายเดิมนะ
ครับ
มันไม่มี คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะ มันก็ต้องอาศัยกตลพิจารณา ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีกฎหมายใหม่ตำรวจปีหกห้าเนี่ยมันมีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแล้วกรณีที่ข้าราชการตำรวจเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ลองมาที่คณะกรรมการนี้ได้ ใช่ไหม อ่าเมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ไอ้โจ๊กเขาก็ลองมานี่กตลเนี่ยก็ควรจะมีมติเพียงว่า ตล มีพรบตำรวจใหม่แล้ว นะอำนาจหน้าที่นี้เป็นอำนาจของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเพราะฉะนั้นก็มีมติก็ยกคำร้องท่านเอง
ครับ
ไม่ต้องไปพิจารณา แต่นี้กับกตลกลับไปพิจารณา ว่าคำสั่งกิจรัฐชอบด้วยกฎหมายอีกนะเดี๋ยวกตลถ้าศาลปกครองสูงสุดชี้มาว่าคำสั่งไม่ชอบกตลจะโดนฟ้องอีกนะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมันก็ตำรวจเกือบ <coughs> เกือบทั้งนั้นอีก
ตามผู้ใต้บังคับบัญชา
อืมมันมันก็เลยเลย เลยวินิจฉัยเหมือนเดิม นะพอนี้วินิจฉัยเสร็จปุ๊บ โจ๊กเขาก็ลองไปศาลปกครองนะ
ครับ
ไปลองไปศาลปกครองกลางไอ้ศาลปกครองสูงสุดเลย
ครับ
เพราะว่ามีศาลปกครองเอ้ยมีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็เหมือนศาลปกครองชั้นต้นละ
ครับ
ก็ลองไปศาลปกครองสูงสุดเลย ก็ ทราบข่าวว่าครับศาลปกครองสูงสุดก็รีบพิจารณานะ นะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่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 ได้วินิจฉัยมา
ครับ
ถ้าวินิจฉัยเมื่อไหร่ก็คิดอีกไม่นานหรอกเพราะมันศาลเดียวเนี่ย
ครับ
พี่ก็คิดว่า นะศาลน่าจะวินิจฉัยว่าคำสั่งไม่ชอบ เมื่อคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่ไหมก็ต้องยกเลิกคำสั่ง
ครับ
พอยกเลิกคำสั่งใช่ไหม ก็ต้องสั่งให้เขากลับมาปฏิบัติหน้าที่เดิม นะปฏิบัติหน้าที่เดิมก็เมื่อเข้ามาก็เป็นรองผบใช่ไหม
ครับ
เมื่อเขาเป็นรองผบอาวุโสก็ต้องเป็นรองผบอันดับหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ เขาจะฟ้องกลับไม่กลับเป็นเรื่องของเขาแล้ว ใช่ไหมจะฟ้อง กิจรัฐไหม
ครับ
จะฟ้องกตลไหมที่วินิจฉัยว่าคำสั่งชอบแล้วจะฟ้องคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมไหมก็เป็นเรื่องของเขา ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายภาพนิดหนึ่งผมคิดตามอันนี้คือตอนนี้อยู่ระหว่างศาลปกครองสูงสุด
อืม
ถูกไหมครับก็จะออกได้สองทางเหมือนกัน ถ้าทางหนึ่งถ้าท่านเห็นไปตามกระบวนการผ่านมาทั้งหมด <coughs> ก็คือออก
อ่า
อย่างอย่างถูกกฎหมายเลยจบแล้วอันนี้ไม่ต้องไปไปยื่นที่ไหนแล้ว
ก็จบ ใช่ ใช่ ครับ
แต่ถ้าศาลปกครองสูงสุดรู้สึกว่าการสอบสวนมีโดยไม่ชอบเนี่ยก็ต้องคืนทุกอย่างให้หมดเลย
ใช่
ทั้งตำแหน่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาทางของคณะกรรมการต่างๆก็ถูกเป็นโมฆะหมด
ใช่
อ๋อ
อ่า
ก็แสดงว่ายังมีอยู่ตรงนี้ที่เรารอที่ประชาชนก็รอทราบอยู่
อ่า ครับครับ ครับ
ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้
ครับ
ในมุมมองท่านใช่ไหม แต่อย่างนี้ถ้ากลับมาก็ ไปถึงผบตรได้เลย
ครับ
อืม โอ้โหอันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็ยังยังเป็นความหวังของ เอฟ ซี รายการอยู่นะครับเพราะตอนนี้เห็น หลายคนก็ก็พูดกันว่าเอาออกไปแล้วนี่จบไปแล้วนี่เอาจริงๆยังไม่จบ
ไม่จบไม่ยังไม่จบยัง
ครับ
อ่า
แล้ว กระบวนการตรงนี้ผมไหนๆก็ถามนี้เขาก็ถามพี่ต่อยนิดนึงครับแล้ว ท่านมองว่ายังไงครับ เกี่ยวกับเรื่องตำรวจที่ท่านก็พูดบ่อยๆว่า ท่านเองก็จริงๆท่านเหมาะที่สุดนะที่จะนั่งแล้วปฏิรูปตำรวจเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามหาดไทยหรือเปล่า
ไม่ไม่
ตอนนี้เป็น
คือตำรวจเนี่ยมันขึ้นกับนายกรัฐมนตรีตอนนี้
ออก ไม่ได้ขึ้นมอตอนไหนใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ
ท่านน่าจะได้นั่งตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้
นะ
ยาเสพติด กฎหมายจราจรหรือพรบอุ้มอ่าอุ้มทรมาน
ไม่คือการเมืองเนี่ยมันไม่พิจารณาคนทำงาน
ครับ
มันพิจารณาแต่ว่าใครเสียงเยอะ
ครับ
ใครได้ประโยชน์แค่นั้นเอง ไม่งั้น ทักษิณจะเอาลูกมาเป็นนายกได้ไงอ่ะ ก็ในเมื่อ รู้ว่าลูกไม่มีประสบการณ์สักอย่าง
ครับ
นะมันก็กูจะเอาลูกกูอะไรอย่างอ่ะ เนี่ยแค่เนี้ย
เพราะตอนนั้นที่เลือกตั้งกันแรกๆที่ท่านยุคสมัยที่ท่านสิบสิบสิบที่นั่งนะก็มีคนโหวตกันอยากให้ท่านเป็นนั่งปฏิรูปตำรวจ
คือตอนนั้นมันกฎหมายตำรวจปีหกห้ายังไม่ออก
ครับ
นะเป็นรองนายกก็ไปคุมตำรวจได้
ครับ
แต่พอปีหกห้าออกก็ให้นายกเป็นประธานกตล
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเป็นประธานกตลอุ้งอิงมันก็เดินมาประชุมครั้งนึงแล้วกลับไป
ครับ
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรหรอก แล้วตำรวจมันจะเจริญได้ไงอ่ะ
ครับ
ตัวเองก็ไม่รู้เราจะต้องพัฒนาตำรวจยังไง
ครับ
เข้าใจไหม ที่ตำรวจยังไม่ค่อยจะรู้เลยว่าไอ้มารัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบแปดเนี่ยนะ งองูปฏิรูปตำรวจเนี่ยนะ
ครับ
ข้ององูเนี่ยนะเขาให้พัฒนาตำรวจนะให้มีศักยภาพสามารถทวงดุลกับอัยการได้ คำพูดแค่นี้ก็มีความหมายเต็มทีนะ ให้ทวงดุลอัยการได้ก็คือไง ตำรวจต้องมีความรู้ความสามารถเทียบเท่าอัยการเงินเดือนเท่าอัยการที่
ครับ
ฮะก็ไปทำสิทำไมมึงไม่ทำเรา เห็นไหมนายกแม่งก็ไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมผบ.มันก็ไม่รู้เรื่อง จะทำยังไง มันต้องมาเอากฎหมายแก้อีกเยอะเลยเพราะไอ้พรบตำรวจปีหกห้าประยุทธ์มารู้เรื่องที่ไหนแล้ว ไม่รู้เรื่อง นะ
อย่างนี้ด้วยบทบาทท่านตอนนี้ ในทางการเมืองท่านอย่างนี้บทบาทท่านถือว่าท่านยังอยู่ในตำแหน่งอะไรครับตอนนี้ ในในบทบาทของท่านตอนนี้หัวหน้าพรรค
ก็หัวหน้าพรรคท่านเองอืมแต่ไม่ได้เป็นสสนะ
ครับแล้วมีโอกาสไหมถ้าเขามีการจัดตั้งรัฐบาลอะไรกันใหม่ถ้ามีคนมาทาบทามท่านไปบริหารแก้ปัญหาตรงนี้เป็นไปได้ไหมที่ท่านจะเข้าไปช่วยประชาชน
ก็ดูสิเห็นไหม พอรัฐบาลอุ้งอิงมีปัญหาเกี่ยวกับไทยเขมรใช่ไหมก็จะไปเอาทหารและพลเอกจากที่ไหนไม่รู้มาเป็น นะจะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันเอามาจากไหนก็ได้
ครับ
ใช่ไหมนอกจากนายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่จะต้องเป็นบุคคลที่เสนอชื่อ นะ ไว้ตามรัฐธรรมนูญ นะส่วนรัฐมนตรีอื่นจะเอาบุคคลที่ไหนก็ได้
ครับ
เข้าใจไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าใช้ระบบนี้นะประเทศมันไม่เจริญหรอก
ครับ
เพราะพรรคการเมืองมันก็จะลงทุนซื้อเสียง เพราะมันมีฐานอยู่นี่
ครับ
นะน้อง ลงเนี่ยโอ๊คลงเนี่ยมีฐานอะไรที่ไหนไหม ไม่มีแต่นั่นมันมีฐานแล้วเครือข่ายมีสสอยู่ในมือเป็นร้อยคนสองร้อยคน
ไม่มีครับ ครับ
ใช่ไหม มันก็ให้พวกนั้นหาเสียงเอาเงินไป อยู่ไหม
ครับ
อ้าวพอได้มาเป็นสสแล้วมึงก็ต้องทำหน้าที่ให้กู ก็แค่นั้นเองสนับสนุนกูแค่นั้นเองใช่ไหมส่วนกูจะเอาใครนะก็นั่นเอามึงหาเงินให้กูได้ไหมหาเงินได้ก็เป็น
อ่า
อ่าใช่ไหม อ่า หาเงินได้ใช่ไหมกระทรวงไหนหาเงินมีเงินงบประมาณเยอะเอาคมนาคมเหรอถนนหนทางเยอะแยะไปหมดนี่ทางหลวงทางหลวงชนบทนะซื้อเครื่องบินเครื่องบินไอ้นู่นไอ้นี่นะเยอะแยะไปหมด เอ้า ส่งเดือนเท่าไหร่ เอาไปกระทรวงไหนมึงก็เอาไปแล้วส่งถึงเวลาก็ส่งมา แต่ถ้าไม่ส่ง ก็สมัยเดียวปลด
เป็นการแบ่งเค้กกัน
อืมก็แค่นี้เอง
ที่ท่านบอก อย่างนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าด้วยความที่การทำงานของท่านที่เขาเห็นกันมาเนี่ย ขอโทษนะฮะ ท่านเสรีตรงเป็นไม้บรรทัดอย่างเงี้ยนะเอามานั่งเดี๋ยวจะ control ท่านมาอยู่เป็นไปได้ไหมเขาเลยกลัวกัน
มันจะ control อะไรมันจะทำงานหรือมันมันจะหาประโยชน์
ก็นั่นน่ะสิก็ถึงไม่กล้าเอาท่านมาใช้ไง
ก็พูดพูด พูดให้ชัดที่ว่า
ใช่ไหม
ถ้าเสรีมาทำก็กูพรรคพรรคกูก็จนดิ มึงมีรัฐมนตรีอีกตั้งสามสิบกว่าคนมึงก็ไปเอาส่วนนั้นสินะ
ใช่ผมกำลังมองมุมนี้ไงว่าไปเอาท่านมาแล้วท่านเป็นคนตรงเป็นไม้บรรทัดเนี่ยไม่สนหน้าอินหน้าผม
อ้าวแล้วไอ้ที่มึงจะเอาทหารมาเอามาเพราะอะไรล่ะ
ครับ
นะ ใช่ไหม
ครับ
มึงจนจะเป็นจนปัญญาแล้วสินะสถานการณ์นี้ถึงต้องเอาเหรอ
ครับ
ก็มึงก็แน่จริงมึงก็เอาภูมิธรรมต่อไปดิ ฮะก็มึงก็ทำให้บ้านเมืองสิก็มึงอาสามาทำให้บ้านเมืองใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วมาพูดอะไรอย่างนี้เรา
ใช่
อ่า
เนี่ยอันนี้ต้องมองมุมประชาชนนะ
อืม
ถ้าเอาท่านมาทำประโยชน์ให้ประชาชนถูกไหมไม่ได้ประโยชน์ให้กับพรรคพวกคุณ
อืม
อืม
ก็นัดไอ้กิจรัฐผบตรจะไปยื่นดำเนินคดีคุณเซนเนี่ยใช่ไหม
ครับ
อ่ามันเสือก นัดวันจันทร์เลยอย่างเงี้ยเสาร์ที่พี่เลยต้องทำให้เสร็จ ใช่ไหม
ครับ
นะแป๊บเดียวทำเสร็จวันจันทร์นัดไปชี้แจงแถลงข่าวนะแล้วแนะนำเขาไปด้วยว่าอันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศต้องแจ้งอัยการสูงสุดให้มาร่วม สอบสวนด้วย
ครับ
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็ออกหมายจับคุณเซน ใช่ไหมมันจะได้เข้ามายุ่งประเทศไทยไม่ได้อีกแล้ว
สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับเพื่อนๆครับบอกเลยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโควิดในอดีตโควิดปัจจุบันและโควิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมกับคุณแม่แอลไม่กลัวแล้วครับเพราะตอนนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ดอยชานะครับทานแล้วสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพื่อนๆเริ่มจากตัวนี้ครับดอยชากระชายขาวและขิงผงนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มพลังงานลดความเหนื่อยล้าบำรุงกระดูกและฟันและมีอนุมูลต้านโควิดด้วยนะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆครับดอยชากระชายขาวและขิงผงผสมน้ำผึ้งมะนาวช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอแก้ไอบำรุงหัวใจและหลอดเลือดต้านการอักเสบครับและตัวนี้ก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิดได้ด้วยนะครับตัวที่สามนะครับดอยชาขิงผงผสมน้ำผึ้งยูสุครับบำรุงหัวใจและหลอดเลือดควบคุมน้ำตาลในเลือดบรรเทาปัญหาทางเดินหายใจ และอาจป้องกันมะเร็งบางชนิดได้นะครับ ตัวที่สี่ครับ ดอยชาขมิ้นชันผสมน้ำผึ้งมะนาว ลดความเสี่ยงมะเร็งช่วยบรรเทาอาการอักเสบปวดข้อบำรุงสมอง และตัวที่ห้าครับ ดอยชามะขามป้อมผสมน้ำผึ้งยูสุ สารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังมีวิตามินซีสูงควบคุมน้ำตาลในเลือดปรับปรุงการย่อยอาหาร และที่สำคัญครับเพื่อนๆครับ อันนี้ดอยชามหามงคลครับ รุ่งเรืองร่ำรวยเพิ่มทรัพย์โชคลาภ อันนี้เพื่อนๆสามารถซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นของขวัญวันปีใหม่วันสงกรานต์วันเกิด หรือใส่บาตรถวายพระก็ได้
วันนี้แม่แอ๋วก็ขอฝากดอยชาทั้งห้าชนิดนี้นะคะ ก็คือ เอฟ ซี ทุกท่าน ใครที่ยังขาดสารอาหารตัวไหนก็หาซื้อมารับประทานได้นะคะ
ชาของเรานะครับที่เป็นสมุนไพรนั้นสามารถบำรุงร่างกาย ช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสลายชุ่มชื้น ชาบางตัวนะครับดื่มบำรุงร่างกายสามารถช่วยลดความเครียด และทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ชาบางตัวนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยบำรุงเลือด และก็ชาสมุนไพรบางตัวนั้น สามารถช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบย่อยอาหาร พูดง่ายๆว่าประโยชน์ของชาสมุนไพรนั้นมีมากมาย บางชานะครับสามารถช่วยให้ร่างกายสดชื่นและกระปรี้กระเปร่านอนหลับลึกนอนหลับดีตื่นมาทำงานมีคุณภาพ และการดื่มชานั้นสิ่งที่ผมชอบก็คือร่างกายและลำไส้สามารถดูดซับได้เร็วกว่าทานแบบแคปซูลครับ เมื่อท่านได้ชิมนะครับ ท่านจะทราบเลยว่ากลิ่นต่างๆ จากชาในแก้วนี้มาจากสมุนไพรล้วนๆนะครับ ทุกตัวเนี่ยสามารถทานได้วันละสามครั้งเลยนะครับ ตามต้องการนะครับ
ผมโฆษณาให้เลยผมผมกินประจำเพราะผมเนี่ยไปออกรายการประจำ สัมภาษณ์สื่อมวลชนทุกวันอย่างวันนี้ก็ไปออกมาสองรายการ วันหนึ่งสามสี่รายการแล้วบางทีรายการเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยดีมาก ทำให้ชุ่มคอนะ
เนี่ย
แล้วก็เสียงดีไม่แหบไม่แห้งเอาว่ากันตรงๆอ่ะ
ส่วนตัวนี้เพื่อนๆครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่น อันนี้คือตัว signature ของดอยชานะครับ อันนี้คือดอยชามหามงคลนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวยเพิ่มทรัพย์โชคลาภเพื่อนๆครับ ตรงนี้ตัวนี้พกติดรถพกติดกระเป๋าครับ อยากดื่มสีอะไรฉีกซองเหมือนกาแฟ ใส่น้ำปุ๊บสะดวกชงทานได้เลย
ครับเอา นี่ ทั้งน้ำร้อนทั้งน้ำเย็นป่ะหรือน้ำร้อนอย่างเดียว
ได้ทุกน้ำเลย น้ำเย็นก็ได้ครับทุกน้ำเลย
น้ำเย็นก็ได้นะครับทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับแล้วแต่จะเลือกใช้ว่าจะใช้ชนิดไหนดีถ้าเสียงแหบเสียงแห้งก็ตัวนี้นะครับพลังก็ใช้ตัวไหนแต่ก็ว่าไปเรื่อง
ครับ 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 ครับ
ส่วนตัวนี้พกสะดวก ไปต่างจังหวัดง่ายต่อการกินการพกครับ
สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ที่สนใจนะครับ สามารถ add ไลน์แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับครับ ตอนนี้เรามีขายใน Golden Page แล้ว และท่านก็สามารถสั่งซื้อได้ช่องทาง Lemon Farm นะครับ อันนี้เป็นช่องทางออฟไลน์ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee เพื่อนๆครับ และที่พิเศษกว่านั้นเฉพาะรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ครับ ถ้าเพื่อนๆ add ไลน์นี้ทักมาบอกว่าสนใจชานะครับ ไม่ว่าชนิดไหนก็ตาม จากปกตินะครับที่ขายใน Shopee สั่งในรายการโอ๊คลดเหลือซองละเจ็ดสิบบาททันทีครับส่วนซองใหญ่ที่เป็นชามหามงคลนะครับบอกว่ามาจากรายการโอ๊ค วี พี ครับรับไปเลยเหลือแค่ซองละหนึ่งร้อยบาทนิดนึงครับ
โอ้โหอร่อย
อืมอร่อยมากมีรสขิงเนี่ย
ราคาถูกขนาดนี้กับสุขภาพของท่านบอกว่ามาจากรายการโอ๊ค วี พี รับส่วนลดไปเลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้วทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
อ่า เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัว แต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามาก ดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
อ่า มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมันหมื่นสองแปดร้อยบาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
วี ไอ พี เราจะติดให้ราคาหกพันแปดร้อยบาท
หกพันแปดร้อยบาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหมฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะในบริเวณ
อ่า ไม่เกินสองร้อยโล
จากนครสวรรค์ครับสิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
จากนครสวรรค์
ได้หมดครับ
ใช่
ขึ้นไปทางเหนือ
ใช่
ไม่เกินสองร้อยโล
ไม่เกินสองร้อยโล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
ได้หมด
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
ขอค่าน้ำมันหน่อยนึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วย
ค่ะ
ที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ
ใช่ ใช่
โอ วี พี ติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าด้วย
ด้วย
ด้วย
ประสบการณ์
ประสบการณ์ยี่สิบปี
ประสบการณ์ยี่สิบปี
เรา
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 จึง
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 คัด
คัดสรร
คัดสรร
สรรสิ่ง
สิ่งดี
สิ่งที่ดี
ดีๆให้
ให้กับ
ให้กับ
กับคุณ
คุณ
คุณ